สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับพบเจอกับช่อง เอมมี่ Used Car อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะรถน่าใช้งานกันเลย Toyota Revo นะคะ 2.4 มิตรนะคะเป็นปี 2020 เลยนะคะ คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะไมล์ใช้งานไปเพียง 16,000 โลนะคะ กับราคาเราขายอยู่ที่ 659,000 บาท บอกเลยว่าได้ Toyota Revo รุ่น Minor Change ปัจจุบันไปใช้งานกันเลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะไฟหน้าบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าตัวใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดแล้วโฉมใหม่ล่าสุดแล้วเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ LED ให้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามแน่นอน กระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ด้านหน้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Toyota Revo เลยนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะคันนี้นะไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักกับสีกอไมมาแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ใครที่กำลังตามหารถใช้งานนะคะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยนะสีพิเศษเลยนะ เป็นสียางตัวใหม่เป็นสีตัวใหม่แล้วนะคะของทางโตโยต้านะคะพร้อมยางโยโกฮาม่านะคะ โอ้โห ดอกยางยังเหลือล้นๆเลยนะ ยางปี 2020 กับตัวรถนะคะ วิ่งได้อีกหลายๆหมื่นโลเลยนะคันนี้นะคะ บันไดข้างของรถเป็นสีดำนะคะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างสวยงามเลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมแท้นะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านในบอกเลยนะคะว่าเป็นสีดำนะ two-tone มากๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสองบานนะคะ ส่วนคนขับปรับออโต้ค่ะ นะคะ มองข้างปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสีดำจากทางศูนย์โตโยต้าเลยนะคันนี้ดูเลขไมล์ค่ะ ไมล์วิ่ง 16,952 กิโล ไมล์ไม่มีเขี่ยมาแน่นอนนะคะ ไม่มีการกรอไมล์แน่นอนนะ รถบ้านนะคะ ไมล์น้อยนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ซึ่งคลายความร้อนได้ดีสุดๆนะคะ ไม่ร้อนไม่เก็บความร้อนแน่นอนนะคะ ที่พักแขนนะคะ คันนี้เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดนะคะ แล้วก็แอร์อนาล็อกแบบมือค่ะ ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะสามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆในที่หน้าจอนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะทรงใหม่สวยงามหรูหรานะคะ ดีไซน์ใหม่ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีการเจิมไม่มีรอยยันอักขระนะคะคันนี้ นะ ราคาดีงามแน่ๆแน่นอนค่ะ นะคะ Toyota Revo 2.4 MID ปี 2020 นะคะ ใครที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่บอกเลยว่ามาชมได้เลยนะคะ ไฟท้าย LED รูปทรงแปลกใหม่นะคะบอกเลยว่าดีไซน์เก๋แน่นอนนะคะ คันนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วนะคะ เป็นกล้องอาจจะทางสูง Toyota เลยนะคะ ไฟเบรกนะคะกันชนท้ายโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะเป็น 2.4 MID Prerunner นะคะ โมเดลเป็นปี 2020 นะคะ บอกเลยว่าราคาดีราคาถูก 659,000 บาท ไมล์ใช้งาน 16,000 โลนะคะ สำหรับใครที่สนใจ Toyota Revo 2.4 MID ปี 2020 คันนี้เกียร์ manual นะราคา 659 659,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 บาทต่อเดือนติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์มีอะไรก็ได้นะคะ หรืออยากมาลองชมลองขับก็มาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยซอย 95 เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ